สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ประจำเดือนเมษายน 2568 ดาวอาทิตย์เป็นมหาอุด ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด ดวงพุ่งแรง2เท่าครับ ภาพรวมของดวงชะตาของชาวราศีมิถุนในเดือนนี้นะครับ จัดว่าเป็นดวงแรงสุดๆ อย่าลืมไปทำบุญไถ่ชีวิตอะไรต่างๆ ปล่อยปลาหน้าเขียง หรือเราช่วยได้เราควรช่วยครับ เพราะว่าดวงมันแรงจริงๆ ด้วยพลังของดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดนะครับ และดาวศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเนี่ย มาหนุนเสริมกันอย่างมหาศาล ส่งผลให้ เจ้าชะตาเนี่ยของราศีมิถุนเนี่ย มีความโดดเด่นทั้งในเรื่องของอำนาจ อาทิตย์คืออำนาจ ยศศักดิ์อัครฐานให้ทายอาทิตย์ อำนาจเต็มครับ การเงินเด่น โอกาสทางธุรกิจ โอกาสที่คว้าได้ด้วย ไม่ใช่ว่ามีโอกาสมา เป็นโอกาสที่ยัดเยียด และก็โชคลาภจากงานที่ไม่คาดฝัน ลงไว้แล้ว ลงธุรกิจไว้ต่างๆ ถ้าเป็นราชการก็ มีหน่วยงานที่ ชอบพอกัน หน่วยงานที่สนับสนุน ผู้ใหญ่ที่สนับสนุน มันจะมีอย่างไม่คาดฝันเข้ามาสนับสนุน ใครที่ทำธุรกิจนะครับ เป็นช่วงที่กำไรเนี่ยไหลมาเทมา ใครที่มองงานมองโอกาสเข้ามาเนี่ย มันจะเข้ามาหาแบบสายฟ้าแลบ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ การต่างประเทศ ธุรกิจนำเข้าส่งออก ด้านเทคโนโลยี และความสวยความงาม เพราะศุกร์มันเด่น ผมบอกได้เลยความสวยงามเนี่ย งานศุกร์เด่น ศุกร์รวมกับราหูนี่เทคโนโลยี ทำยังไงก็ได้ให้มันไปอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆของทางโลกใบนี้ที่มันทำขึ้นมา ตต. บ้านเขียวบ้านฟ้า อะไรก็ตามแต่ ตรงเนี้ย มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยมีรายได้เพิ่มเติม เอาแค่ว่ารายได้เพิ่มอะ ไม่รู้จะเพิ่มเป็นหลักล้าน หลักหมื่นก็ว่ากันไป การเงินและโชคลาภนะครับ กระแสเงินสดคล่องตัว มีรายรับเพิ่มจากหลายช่องทาง ไม่ใช่แค่ รายได้ประจำอะ เงินจากงานเสริม งานไม่คาดฝัน อาจเป็นโปรเจกต์พิเศษ งานฟรีแลนซ์ หรือค่าตอบแทนจากสิ่งที่คุณเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะ มีโชคลาภจากผู้ใหญ่ และผู้มีอิทธิพล คนมีอำนาจ คนมียศศักดิ์อัครฐาน อาจหยิบยื่นโอกาสทองให้ เหล็กร้อนต้องรีบตี นะครับ เพราะพฤหัสเนี่ยอยู่ในภพวินาศ วินาศแปลว่าการคาดการไม่ถึง การอย่าเอาใจออกห่างผู้ใหญ่ ราศีมิถุนตอนนี้มีแววดีนะ การงานอาชีพนะครับ ตำแหน่งบริหารเด่นขึ้นนะครับ ได้รับการโปรโมท หรือได้รับการไว้วางใจให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ งานใหม่จะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว สำหรับใครที่รองานอยู่ มีโอกาสได้รับงานแบบฉับพลัน หรือได้รับข้อเสนอ ที่ดีเกินกว่าที่คาดไว้ งานเกี่ยวกับการต่างประเทศมาแรง อาจได้ร่วมงานกับบริษัทต่างชาติ หรือได้เดินทางไปทำงานต่างแดน การเดินทางและการลงทุนนะครับ การเดินทางเพื่อธุรกิจเนี่ยสำเร็จดี หากเดินทางไปลงทุน หรือติดต่อเจรจา มีโอกาสสำเร็จเกินคาด เพราะว่าดาวพุธ และก็ดาวศุกร์เนี่ย พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มันอยู่ในภพการงานไง บ้างาน บ้างานพอบ้างานแล้วก็มันก็ทำให้มีโอกาสสำเร็จไง เราใส่ใจในงาน เราใส่ใจในงาน เราใส่ใจในธุรกิจ มันก็เกิดผลสำเร็จดี ถ้าเดินทางไปลงทุนหรือติดต่อเจรจา มันก็จะมีโอกาสสำเร็จที่เกินคาด การลงทุนเกี่ยวข้องกับศิลปะความงามเทคโนโลยี หรือของนำเข้าส่งออกให้ผลดีแน่นอน งานต่างประเทศ เปิดประตูแน่นอน เปิดประตูความรวย สู่โชคลาภ มีโอกาสได้งานได้ partner หรือได้เงินจากช่องทางที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ ไปทำบุญเสริมดวงนะ ไปทำบุญบริจาคเสื้อผ้าอาหารหรือเงินให้กับผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการเสริมพลังแห่งสุขมหาอุดของเรา ให้เสื้อผ้าให้อาหาร อิ่มหนำสำราญผิวพรรณดูดี ใครจะไหว้พระก็ได้ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ แต่ก็ไปขอพรจากเทพด้วยก็ได้ พระแม่ลักษมี พระศิวะ เพื่อเสริมโชคลาภทางการเงินและความสำเร็จ พกเครื่องรางเสริมอำนาจนะไปหาบูชาเหรียญพระอาทิตย์หรือแหวนไพฑูรย์ เอาเป็นว่าราศีมิถุนในเดือนเมษายน 2568 นะมันมีโชค2ชั้น ทั้งอำนาจการเงินและโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน ใครที่รอคอยโอกาสเตรียมตัวให้พร้อม เพราะดวงของคุณกำลังพุ่งแบบสุดขีด ขอให้โชคดีครับ เฮงๆรวยๆครับ ชาวราศีมิถุน สวัสดีครับ